ตอนนี้ข้าอยู่ในพระราชวังเดิมหรือพระราชวังกรุงธนบุรี เป็นพระราชวังแห่งเดียวที่สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เมื่อปีพ.ศ. 2311 โดยตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาใกล้ป้อมวิชัยประสิทธิ์
และเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้กรุงธนบุรีเป็นราชธานีใหม่เกิดขึ้นจากศึกสงครามของการกอบกู้เอกราชของพญาตาก หลังจากเสียกรุงศรีอยุธยา พญาตากใช้เวลาเพียง 7 เดือนในการกอบกู้เอกราชให้ชาติไทยไว้ได้ หลังจากนั้นได้ทรงสถาปนากรุงธนบุรีให้เป็นราชธานีใหม่ เนื่องจากมีชัยภูมิที่ดีประกอบกับกรุงศรีอยุธยาเสียหายหนักจนยากแก่การบูรณะให้เหมือนเดิม ต่อมาในปีพ.ศ. 2311 ได้ทรงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินทรงพระนามว่าพระบรมราชาที่ 4 แต่ประชาชนนิยมเรียกว่าพระเจ้าตากสิน
ในรัชสมัยของพระองค์ได้มีการทำศึกสงครามอยู่ตลอดเวลา ทางนี้เพื่อรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่นเดียวกัน เพื่อขับไล่พม่าออกจากราชอาณาจักร พระเจ้าตากสินทรงมุ่งมั่นที่จะฟื้นฟูประเทศในด้านต่างๆ เช่น ด้านการเมือง ด้านการปกครอง และด้านเศรษฐกิจค่ะ
วัดที่นี่ช่างสวยงามเสียจัง แต่หากดีกว่านี้ถ้าเกิดข้ารู้ประวัติ
เดี๋ยวข้าจะเล่าให้ฟัง ที่นี่คือวัดอรุณราชวราราม หรือที่ใครหลาย ๆ คนรู้จักในชื่อของวัดอรุณ วัดอรุณมีชื่อเดิมว่าวัดมะกอกนอก แต่ต่อมาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้เปลี่ยนจากชื่อวัดกอกนอกเป็นวัดแจ้ง เพราะอนุสรณ์ว่าพระองค์มาถึงที่นี่ในยามแจ้ง ในสมัยกรุงธนบุรี วัดอรุณหรือวัดแจ้งในขณะนั้นถือเป็นวัดประจำวังเดิมเพราะอยู่ในเขตพระราชวัง ชุดเจ้าช่างสวยจริง
ข้ารู้จักประวัติชุดของข้านะ เจ้าอยากรู้หรือไม่
ข้าอยากรู้ เจ้าเล่าช่วยเล่าประวัติให้ข้าฟังหน่อย
ชุดนี้มีประวัติความเป็นมานานกว่า 500 ปี มีหลักฐานมาจากจดหมายเหตุของพ่อค้าชาวฮอลันดาที่ชื่อว่าโยส ซอเตน ในสมัยพระเจ้าปราสาททองและพระเจ้าทรงธรรม ซึ่งกล่าวไว้ว่า หญิงชายไทยแต่งกายด้วยผ้าหน่อยชิ้นเพราะเป็นเมืองร้อน หญิงไทยห่มสไบและมีพิมพ์ปักผม ส่วนชายไทยนั้นจะใส่เสื้อแขนครึ่งท่อน
ขอเชิญชาวไทยและชาวต่างชาติมาเที่ยวที่วัดอรุณและสถานที่ต่างๆ ทั้งหมดนี้ รวมถึงมีร้านค้าขายของมากมายด้วยค่ะ
มีทั้งเสื้อผ้านะคะ แล้วก็มีทั้งอาหารด้วยค่ะ
ที่นี่ตลาดวังหลังเป็นย่านเก่าแก่ที่เคยเป็นพระราชวังบวรสถานพิมุขของสมเด็จพระเจ้าหลานเธอเจ้าฟ้ากรมพระนุรักษ์เทเวศร์ซึ่งทรงเป็นกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขในรัชกาลที่ 1 ค่ะ
ตอนนี้วังหลังกลายเป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลศิริราชไปแล้วค่ะ และตลาดวังหลังเป็นแหล่งรวมอาหารอร่อยๆ ของใช้สอยอีกมากมายด้วยค่ะ